ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำการแฮกเกมที่อยู่บนเว็บกันนะครับ ก็จะเป็นเว็บนี้นะก็คือ gx.game นะครับ เป็นเกมอยู่บนหน้าเว็บนั่นเองนะครับ เนี่ยผมอาจจะเลือกเกมสักเกมหนึ่งแล้วกันผมขอเป็นหมวดของ Idle แล้วกันนะครับ ผมหาเกมที่แบบมัน ง่ายๆแล้วกันนะเดี๋ยวนะ น่าจะ ตัวนี้แล้วกันแนวแบบ คลิกนะครับ โอเคเนี่ยลองเล่นเกมดูหน่อย นะฮะก็คือเขาให้กดใช่ไหมแล้วก็ ขุดตัวนี้ขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัว Cheat Engine นะครับในการ ค้นหาค่านี้แล้วก็ลองเปลี่ยนแปลงดูนะครับ ก็เปิด Cheat Engine ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเลือก process นะครับ ทีนี้เนี่ย ตัว process เนี่ยมันจะขึ้นมาหลายอันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันต้องเลือกอันไหนนะครับถ้าเกิดเราเลือกไม่ถูกเนี่ยมันก็ ค้นหาค่าไม่เจอนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็มาที่ตัว Chrome นะแล้วก็มาที่แท็บตัว Task Manager นะครับตรงนี้นะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ดูนะครับว่าไอ้แท็บที่เราเปิดเนี่ยมันชื่อ title ว่าอะไรนะครับ ของผมเนี่ยมันขึ้นว่า Gem Clicker นะครับก็ถ้ามาดูใน Task Manager ของ Chrome เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูในแท็บของ Process ID นะครับว่ามันเป็นเลขอะไรนะครับเป็น 21672 นะครับ จากนั้นมาที่ Cheat Engine นะครับแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็ convert PID หรือว่า Process ID นะครับเป็น decimal นะครับ แล้วก็ดูด้านหน้านะครับให้เลข process มันตรงกันนะ21672นะครับ21672ก็คืออันนี้นะครับ Open process ไปเลยนะครับ จากนั้น ถ้าเกิดใครค้นหาค่าไม่เจอเนี่ยก็อาจจะต้องมา setting ตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือเปิดตัว main map ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะ search ค้นหาค่า 21 นะครับ ผมจะเลือกเป็น all แล้วกันเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะ เป็น data type อะไรนะครับผมก็เลยใช้ all ไปเลยนะครับ กด 21 ไปนะครับจากนั้นก็ทำให้ค่าเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น 25 นะครับ โอเคแล้วก็ทำให้เปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง เป็น 30 นะครับ 34 มันน่าจะเจอแค่นี้หรือเปล่านะ อ่ะประมาณนี้แหละ น่าจะเจอแค่นี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะ ไล่ดูนิดนึงนะว่า อันไหนที่น่าสนใจ จากที่เคยผมลองมาเนี่ยหลาย ๆ รอบเนี่ยส่วนเนี่ยมันจะเป็น double นะครับ ก็มาดูที่มันเป็น colon D แล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ ลอง 600 ดูโอเค มันก็เปลี่ยนแปลงค่าได้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็น่าจะซื้ออะไรได้เปล่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ freeze ค่าได้นะครับ freeze ไว้เลย แล้วก็กดไปค่าก็จะไม่ลดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.